ประประประปุง อ๋อเหี้ยแป๊บหนึ่ง เปิดมาก็เสียงหมาเห่าเลยนะมาเห่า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 ขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคครับผม ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม GK-Sloth กับและ กับรายการที่มี ที่ผมคนเดียวที่ทำนะครับผม ซึ่งไม่รู้ใครจะดูกูเปล่าไม่รู้ ก็คือรายการบ่นอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ไม่รู้จะบ่นเรื่องอะไร แต่ว่า บ่นแหละ เออ คือบ่นเรื่องคอมดีกว่า อืมเช่นด้านหลังผมเชื่อมากคุณ ผมผมลืมทำคลิปว่าผมจะทำอ่าคลิปรีวิวคอมใหม่นะฮะ จริง ผมมีคอมใหม่แล้ว แม่ซื้อให้แหละ อืม ก็ก็เป็นหนี้แม่ นั่นแหละ ไว้ stream เกมนั่นแหละ ก็บ่นคอมเก่าเลย เอาตรงนะ ตอนที่ผมทำคลิป อ่า เช่นตัดต่อคลิปอะไรพวกเนี้ย คอม คอมเก่าอยู่นี่เว้ย คือคนจะเห็นปะเนี่ย เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ย โน้ตบุ๊กอันเก่าเว้ย เออ ทิ้งไปละ มัน render ช้ามาก แล้วมันทำอะไรได้ช้ามากเลยเว้ย จริง มันทำอะไรได้แบบ ช้าจริงอ่ะ มันไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าแล้วมั้ง แล้วก็มันมีข้อมูลเยอะนะฮะหรืออาจจะติดไวรัสอะไรก็แล้วแต่ ก็คือมันช้าจริงๆ แล้วผมก็ได้ซื้อคอมใหม่ บอกเลยว่าคอมใหม่แม่ง very good คือลูกแบบ ลูก render งานเร็วมาก ถ้าเป็นงาน ถ้าผมตัดต่องานแบบนี้นะ ปกติไอคอมเนี่ยแม่งครึ่งชั่วโมงแล้วไอ้นี่ เนี่ยสิบเจ็ดนาที ไม่เชื่อดูเลย นะฮะ เมื่อกี้ยี่สิบเก้านาที ถ้าคอมเก่าอ่ะมันจะเป็นห้าสิบกว่านาที เอี้ยวกูต้องรอไปแบบกูหลับอ่ะ กูทำงานตอนคืนกูหลับก่อนอ่ะ กูกูค่อยได้ลงคลิปพรุ่งนี้เช้าอ่ะ นี่เร็วมาก นี่เร็วจริงนะฮะ ก็ใครชอบก็ฝากไป กดไลค์แฟนเพจ ไม่รู้ว่ากูจะโฆษณายังไงอ่ะ กูไม่ได้เอารูปให้ลงด้วยดิ เออ มันจะชื่อแฟนเพจว่า Doctor Computer นะฮะ จำใช่ไหมวะน่าใช่แหละ เออ เดี๋ยวผมจะอัด อ่า เดี๋ยวผมจะเอาคลิปลงเหมือนเดิมแหละ ว่าเป็นอะไรนะครับผม แล้วก็ คุณอยากจะบ่นจริงๆคุณ นี่กูเริ่มแต๋วแตกแล้วไอสัตว์ ก็บ่นจริงว่าช่วงนี้แบบผมโคตรเหนื่อยเลยเว้ย เฮ้ย มันไม่ใช่ว่าจะหมดไฟกับการทำคลิปนะ มันก็ มันก็ มันก็นิ่งๆอ่ะ เออ คือ ไม่รู้เพราะผมไม่มีใครมาดูมั้ง เออ ก็ช่างเถอะ ผมก็จะทำไปเพื่อความสุขของผม ผมอยากทำ ผมอยากทำคลิป ผมอยากทำให้คนมาดูอ่ะ มันมีความสุข เชื่อป่ะว่าทุกคลิปของผมอ่ะ ที่จะถึงแม้จะเป็นคลิปนำเสนอเว้ย ผมจะมีความกวนตีนข้างในนั้น <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการ แต่งภาพให้ดูน่ารักน่ารักนะเว้ย ในการนำเสนองานเนี้ย เออ หรือไม่คุณก็ไปดูอ่าคลิปก่อนเนี่ยที่ผมนำเสนอ business model หรือว่าการนำเสนออะไรต่างๆนะ ผมก็จะมีมุกอะไรนั่นคือผมจะเป็นใส่การนำเสนอเป็นตัวเอง เบื่อไหมครับกับการนำเสนอที่แบบต้องมายืนอ่านรายงานแบบ เอ่อ การนำ เราจะมานำเสนอ มันไปแล้ว มันอยู่ยุคไหนแล้วลูก จะบ่นอย่างนี้เลย อ่ะเผื่อคนที่ไม่มั่นใจในการนำเสนอนะฮะคือคุณไม่ต้องกลัวผิด เอาตรงเลยนะ เอาตรงเอาตรงนะเว้ย <laughs> เออ คือคุณไม่ต้องกลัวผิดเว้ยจริงคุณเวลาคุณไปนำเสนอหน้าชั้นเรียนเงี้ยคุณอาจจะเกรงในสิ่งที่เพื่อนเขาอ่ามองจ้องมองคุณเงี้ย คุณอาจจะเกรงคุณอาจจะกดดันว่ามัน มันเป็นเรื่องที่ ยากไม่อยากจะออกไปนำเสนอซึ่งคนไทยหลายเด็กไทยหลายคนนะครับไม่ใช่คนไทยเด็กไทยหลายคนนะครับไม่กล้าที่จะออกไปหน้าชั้นเรียนเพื่อจะไปนำเสนองานนะครับผมคือ มันอายมันเกิดการอายแล้วมันเกิดมันเกิดการอ่า มันไม่กล้าแสดงออกอะ แล้วมันมันมีผล ผมจะบอกว่ามันมีผลเสียลูก พูดลูกเลยกูแก่มากเลยเนี่ย มันมีผลเสียนะครับคือมันจะทำให้คุณแบบมันไม่กล้าแสดงออกใน ในบางเรื่องที่มันต้องมันจำเป็นที่ต้องมีคุณอะ เออ คือไม่อยากจะโฆษณาตัวเองผมแม่งเป็นคนหนึ่งที่กูกล้าแสดงออกเยอะเกินไป <laughs> เออกูทำคลิปเนี่ยคือบอกตรงตอนผมอยู่ม.ต้นอะผมผมเป็นคนที่บ้าๆบอยแล้วเพื่อนก็รับได้แต่พออยู่ม.ปลายผมลองบ้าๆบอๆอย่างเงี้ย เพื่อนแม่งรับไม่ได้เว้ยเออ เพื่อนไม่แอนตี้ผมเลยผมผมเป็นคนที่ไปนำเสนอ อะไรพวกเนี้ยผมก็จะติดตลก เออกูไม่เข้าใจอ่ะโรงเรียนทุกโรงเรียนอ่ะไม่ใช่ทุกโรงเรียนหรอกบางโรงเรียนแล้วกัน แม่ถ้าบอกทุกโรงเรียนเดี๋ยวดราม่าใส่กูอีก บางโรงเรียนบางโรงเรียนอ่ะถ้าเด็กนำเสนอแล้วติดตลกอ่ะเฮ้ยทำไมต้องซีเรียสกันวะ กูไม่เข้าใจคือกูคือผมเวลานำเสนอผมอยากเห็นเพื่อนฟังใช่ไหมคนพูดต้องมีคนฟังและการนำเสนอยังไงให้คนเขาฟัง ผมก็ต้องมีการนำเสนอแบบมีมุกตลก โปกฮานิดนึงแต่ ครูก็ ครูก็จะทำหน้าอย่างเงี้ย เล่นอะไร นี่เล่นอะไรเนี่ย เออไม่สนับสนุนนักเรียนผมว่าผมผมว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ ไม่ดีมากนะฮะสำหรับคุณครู ไม่ว่าคุณไม่อยากว่าคุณครูหรอกแต่ว่าอยากให้ส่งเสริมนักเรียนในการนำเสนอแบบเออไม่ให้นักเรียนเกรงไปมากกว่านี้นะครับคือจะมีมุกอะไรก็ได้เพื่อจะให้ผ่อนคลายหรือรีแลกซ์ตัวเองคุณครูก็จะพูดแค่ว่าไม่ต้องเกรงลูกไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงลูกไม่ต้องเกรงพูดอย่างนั้นไอเด็กนั้นมันโคตรเกรงเลยมึงเชื่อกู ลูกไม่ต้องเกรงลูกนำเสนอตามสบายลูกไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงลูก ไอเด็กที่แม่งนำเสนอแบบ ครับครับครับเฮียใจแม่งสั่นดุบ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 เฮียเอ้ย โหสัตว์ กูว่า ตอนตอนที่ครู ออกฟอลออกมาหน้าชั้นเรียนเนี่ยแม่ง เป็นอะไรที่แบบ เป็นเป็นจุดที่เสียวที่สุดในมากกว่าการที่จะไปบอกรักใครแล้วเขาไม่ตอบอ่ะเออแบบมันเป็นสิ่งที่มันแบบต้องกล้ามากกว่ามันนะเออแต่ว่าผมผมเป็นคนที่ไม่ ไม่มีอะไรกับเรื่องนี้แล้วนะจริงๆผมจะออกไปนำเสนอเนี่ยผมขอพูดตรงๆจากหัวใจจากใจผมเลยนะจากความรู้สึกของผมเลยนะผมเนี่ยเป็นคนที่กล้านำเสนอกล้าแสดงออกตั้งแต่ป ปไหนไม่รู้แหละ <laughs> กูจำความได้กูก็แม่งกล้าแสดงออกหมดแล้วเออคือเพื่อนตอนที่อยู่ประถมเพื่อนผมผมจะอยู่โรงเรียนบ้านนอกใช่ไหมล่ะ ผมก็จะกล้าผมก็เป็นลูกครูอืมกูเป็นลูกครูด้วยเนี่ยเนี่ยอืมเนี่ยเออกูเป็นลูกครูด้วยอ่ะกูก็กล้าแสดงออกเพราะว่าเพื่อนเขาไม่กล้าเราก็ต้องทำเป็นตัวอย่างเพื่อนแต่ว่าสิ่งที่ผมได้กลับมาคือเพื่อนก็แอนตี้ คือประถมมาผมไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นคือจะมีคนเดียวก็ไอ้มนเออนั่นแหละคือผมไม่มีเพื่อนเล่นเลยคือผมจะอยู่คนเดียวแล้วก็จะมีเพื่อนแกล้งผมเพื่อนมูลี่ผมแต่ผมอะ ไม่ได้คิดเรื่องนี้นะเออผมไม่คิดคำด่าเพื่อนผมไม่คิดว่าเพื่อนจะแกล้งผมว่าเออแล้วผมต้องมานั่งเก็บกดไม่เว้ยผมแม่งเก็บกดอยู่บ้านพ่อแม่ให้ผมอ่านหนังสือ <laughs> เออ ก็ ผมอยู่โรงเรียนผมก็อยู่แบบธรรมดาของผมอยู่คนเดียวเล่นกับคนอื่นคือ ไม่ไม่เชิงว่าเพื่อนไม่คบเพื่อนก็คบแหละแต่ว่าไม่ไม่ได้สนิทมากเข้าใจปะผมเล่นกับทุกคนเออตอนประถมนี่คือเล่นกับทุกคนได้เลย แล้วเวลานำเสนออะไรเขาก็จะให้ผมไปแต่ว่ามันจะมีเพื่อนผู้หญิงบางคนที่นำเสนอเก่งมากเออผมก็สู้เขาไม่ได้ผมตอนนั้นก็เข้าใจจนถึงขึ้นมต้นอ่ะขึ้นมต้นนี่ผมอ้วนมาก <laughs> มองตรงอ้วนตอนนี้ก็เริ่มอ้วนแล้วอ่ะ ขึ้นมต้นเนี่ยผมก็ เจอกับโรงเรียนประจำเลยอยู่โรงเรียนประจำคือกินนอนเด็กหอนั่นเลย ก็ เป็นเด็กใหม่ก็ไม่เอิ่มอึ้งไม่คงไม่กล้าอะไรแต่ว่าเห็นเด็กในเมืองเว้ย เด็กในเมืองเขากล้าแสดงออกเว้ยเด็กโรงเรียนประจำเขากล้าแสดงออก เขากล้าที่จะไปนำเสนอแต่ว่าบางคนนะเออไม่เป็นแม้แต่ผู้ชายนะผู้ชายก็กล้าแสดงออกนะไอ้ผู้ชายที่มันเกเรเนี่ยเออเวลาไปหน้าชั้นเรียนเนี่ยมันกล้าแสดงออกเว้ยผมนี่โอ้โหทึ่งเลยผมก็ต้องแข่งกับเขาใช่ไหมล่ะ ผมอึ้งขนาดที่ว่า เด็กโรงเรียนในเมืองอ่ะแม่งรู้ภาษาอังกฤษกว่ากูอีกอ่ะเออ คนที่จะดูแบบอ่อนกว่ากูอ่ะแต่แม่งเก่งภาษาอังกฤษกว่ากูผมคิดดูกูโง่ภาษาอังกฤษมากกูบอกตรงตอนมต้นเนี่ยกูโง่ภาษาอังกฤษมากมปลายก็เหมือนกันเออคือกูโง่มากกูโง่จริงกู grammar กูไม่ค่อยกู grammar ก็ เออผมจำเป็น pattern grammar เอาผมไม่ได้จำตามความเข้าใจผมเข้าใจว่าเออ แต่ผมไปนำเสนอทีไรผมก็อ่านอ่านอย่างเดียวเลยนะแบบอ่านถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่อ่านแต่ว่าถ้าเป็นคณิตศาสตร์นี่การแสดงวิธีทำเนี่ยก็ทำได้แต่ว่าสังคมเนี่ยก็ได้นะเออภาษาไทยเนี่ยนำเสนอหรือว่าให้ไปอ่านกลอนเนี่ยผมก็กล้าไปนะ ผมกล้าทุกอย่างเว้ย มันก็เลยสะสมมาจนถึงมปลายมปลายเนี่ยพอถึงมปลายเพื่อนจะให้ครูเขาจะให้ไปนำเสนอหน้าชั้นเรียน หรือไม่ก็ออกมาทำโจทย์หน้าชั้นเรียนเพื่อนๆไม่จะเกี่ยงกันเลยว่าเฮ้ยไปดิไปดิไปดิพอ พอผมไป ผมไปแล้วผมทำผิด ครูก็จะ แน่นอนครับครูไทยจะเป็นยังไงครับ <laughs> ถ้าผมทำโจทย์ผิดครูไทยจะเป็นยังไง แน่นอนครูไทยจะแบบมึงทำอะไรเนี่ย เอ้ยมึงทำอะไรเนี่ย แล้วเพื่อนก็จะแอนตี้เรา อย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันจะเสริมสร้างความไม่มั่นใจกับเด็ก แต่ว่ายกเว้นผมนะ ผมผมแม่งหน้าด้านอยู่แล้วไอสัตว์ คือผมหน้าด้านอย่างที่ว่า ผมผมไปครั้งแรก ผมผิด ครั้งที่สองวันต่อมากูไปกูทำผิด กูก็ยังจะไปอีก คือ คือผมไปจนครูเบื่อเข้าใจปะมืดแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตเปิดไฟก่อน คือผมไปนำเสนอจนครูเบื่อ แล้วครูก็ อะไรวะเนี่ย อ่ะพอละไม่ไป มาให้แค่นี้อ่ะ